3 เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใส่แว่น ออยจากเพจแว่นอินเตอร์ มีคำตอบมาบอก 1. ใส่แว่นทั้งวันสายตาจะสั้นลง อันเนี้ยไม่จริงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วสายตาที่สั้นลง มันเกิดจากที่เราอะค่ะ เพ่งมากไปมากไปกว่าค่ะ แต่การใส่แว่นทั้งวันเนี่ยจะช่วยถนอมสายตาได้มากกว่าด้วยนะคะ 2. นอนตะแคงดูทีวีจะทำให้สายตาเอียง อันเนี้ยก็อาจจะไม่จริงนะคะ เพราะว่าสายตาเอียงมันเกิดจากการที่กระจกของคนเราเนี่ยไม่เท่ากัน หรือว่ามีรูปร่างผิดปกตินั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย ใครที่บอกว่าคนสายตาสั้นพอแก่ตัวไปแล้วจะกลับมาสายตาปกติ อันเนี้ยก็ไม่จริงเลยนะคะ เพราะว่าสายตาที่สั้นอยู่แล้วก็ยังคงอยู่เท่าเดิม แต่พอแก่ไปเนี่ยอาจจะมีอาการสายตายาวเข้ามาร่วมด้วย ดังนั้นจะมองใกล้มองไกลก็อาจจะไม่ชัดทั้งคู่เลยนะคะ รู้อย่างนี้กันแล้วอย่าลืมไปศึกษาข้อมูลกันให้ดีๆนะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนเคยมีเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใส่แว่นแบบนี้อีกลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ครั้งหน้าออยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ